เรียนท่านดอกเตอร์สุภชัยจันปุ่ม ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เขตตรวจราชการที่ สิบสี่ และคณะผู้ติดตามที่เคารพ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด จังหวัดยโสธร มีความยินดีอย่างยิ่งในการนำเสนอผลการดำเนินงานในภาพรวมดังนี้ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด จังหวัดยโสธร เป็นลักษณะโรงเรียนอยู่ประจำ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หกร้อยห้าสิบสอง คน สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โดยรับนักเรียนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิต ทักษะวิชาการ และทักษะวิชาชีพ โรงเรียนมีพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยสี่ ไร่ สิบสาม ตารางวา ภายใต้การบริหารงานโดย ดอกเตอร์สุภาพร ภาภักดี ผู้อำนวยการสถานศึกษาเชี่ยวชาญ และรองผู้อำนวยการบริหาร สี่ กลุ่มงานได้แก่ นางกชกรสุมมาศ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลและกลุ่มบริหารวิชาการ นางสาวไพศาลสุนทรา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและกลุ่มบริหารทั่วไป ผลการจัดการเรียนการสอนตามนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้านที่หนึ่ง ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด จังหวัดยโสธร ได้ดำเนินงานสนองนโยบายลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดภาระงานเอกสารที่ซ้ำซ้อนและลดขั้นตอน โดยใช้แพลตฟอร์มในการพัฒนาระบบประเมินวิทยาฐานะครูอย่างโปร่งใส รวดเร็ว มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ สะท้อนผลจากการปฏิบัติงานตามสภาพจริง ยึดหลักความเป็นธรรม การย้ายครูกลับภูมิลำเนา ดำเนินการตามขั้นตอนอย่างโปร่งใส ให้ครูลดภาระค่าใช้จ่าย ได้อยู่ใกล้ชิดครอบครัว พร้อมทุ่มเทให้กับผู้เรียนได้อย่างเต็มที่ โรงเรียนยังให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาหนี้สินครูอย่างเป็นรูปธรรม ส่งเสริมวินัยทางการเงิน สร้างคุณภาพชีวิตที่มั่นคง เพื่อให้ครูทุกคนมีกำลังใจและกำลังกายในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ โรงเรียนได้ยกเลิกการอยู่เวรของครู และจัดสรรบุคลากรสนับสนุนด้านความปลอดภัย การดูแลสถานที่ และการประกอบอาหารสามมื้อ เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการดูแลอย่างเต็มที่ อบอุ่นปลอดภัยอย่างเพียงพอ โรงเรียนได้นำเทคโนโลยีมาช่วยปรับลดงานขั้นตอนที่ซ้ำซ้อน ทั้งระบบสารบรรณ อิเล็กทรอนิกส์ เว็บไซต์ และแอปพลิเคชัน ทำให้การทำงานรวดเร็ว โปร่งใส และทันสมัย และที่สำคัญ โรงเรียนมีครูครบทุกระดับชั้น และสอนตรงตามรายวิชา ทำให้การเรียนการสอนมีคุณภาพ ผู้เรียนได้รับความรู้ ความเข้าใจ ได้ฝึกทักษะกระบวนการอย่างถูกต้อง และพัฒนาศักยภาพอย่างเต็มความสามารถ ด้านที่สอง ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด จังหวัดยโสธร มุ่งมั่นดูแลนักเรียน ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง สร้างโอกาสการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา โดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ สื่อออนไลน์ ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน และใช้แท็บเล็ตในการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สำหรับผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา โรงเรียนให้ความสำคัญในการติดตามและไม่ทอดทิ้ง โดยประสานความร่วมมือกับหน่วยงาน และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอย่างเหมาะสม เพื่อให้ผู้เรียนสามารถปรับตัว มีความเข้มแข็ง เรียนรู้อยู่ในสังคมได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน โรงเรียนจัดหลักสูตรให้มีความยืดหยุ่น เน้นทักษะวิชาการควบคู่กับทักษะอาชีพ และรับรองมาตรฐานวิชาชีพ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพอย่างยั่งยืน เช่น งานเกษตร งานคหกรรม และงานบริการ ส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน และสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ โรงเรียนดำเนินการจัดอาหารสำหรับนักเรียนครบสามมื้อ สอดคล้องกับงบประมาณที่ได้รับการจัดสรร อีกทั้งส่งเสริมให้นักเรียนรับประทานผัก ดื่มนม และรับประทานอาหารครบถ้วนตามหลักโภชนาการ จัดระบบงานโภชนาการให้ถูกต้องและตรวจสอบได้ ด้านความปลอดภัย โรงเรียนได้ติดกล้องวงจรปิดจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว และคัดกรองบุคคลเข้า ออก โรงเรียนอย่างเคร่งครัด ขจัดมุมอับและจุดเสี่ยงที่ก่อให้เกิดอันตราย สร้างบรรยากาศที่ปลอดภัย เพื่อให้ผู้เรียน ผู้ปกครอง มั่นใจในการดำเนินชีวิตประจำวันภายในโรงเรียน ผลงานดีเด่นในการดำเนินงานของโรงเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด จังหวัดยโสธร มีผลงานที่เป็นประจักษ์ ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ ด้านบริหารจัดการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลระดับดีเด่น สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร รางวัลชนะเลิศ สถานศึกษาเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยเป็นเลิศ โรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศจังหวัดยโสธร จำนวน สิบ เหรียญรางวัล ประกอบด้วย สอง เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน และ สี่ เหรียญทองแดง ได้เป็นตัวแทนจังหวัดยโสธรเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด รอบคัดเลือกตัวแทนภาคสาม ณ จังหวัดสกลนคร นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลจากภาครัฐ ภาคเอกชน และหน่วยงานต่างๆอีกมากมาย ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้ ล้วนเกิดจากความร่วมมือ ร่วมใจของทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุน ส่งผลให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และจะพัฒนาต่อไป สร้างแรงบันดาลใจ พัฒนาคุณภาพของผู้เรียน และโรงเรียนสู่ชุมชน สังคมและประเทศชาติ